ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเรียกผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยคือเรามาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ GM จ้าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้คือ นะครับผมนะฮะสปอยอีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้นะครับผมนะน้องๆก็ยังว่านะครับผมนะเวลาที่พี่ถ่ายคลิปนะตอนนี้เนี่ยคือเป็นเวลาตี 2กว่าๆเลยนะครับผมนะฮะก็คือแหกขี้ตูดแหกขี้ตามานั่งสปอยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมนะอาจจะใช้เวลาในการตัดเนี่ยประมาณ10 นาทีนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะเอาไปลงตอนเช้านะครับผมนะฮะจะเช้าหรือไม่เช้าก็ไม่รู้นะครับผมนะน่าจะประมาณตอนเที่ยงนั่นเองคุณผู้ชมฮะใครดูคลิปวิดีโอนี้นะผมนะฮะใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่เนี่ยเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นะครับผมนะก็จะได้มีกำลังใจนะครับผมนะในการหาข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับผมนะที่มันเป็นเกี่ยวกับสปอยมาสปอยให้น้องๆได้รับชมได้รับฟังกันนั่นเองนะครับผมนะน้องๆคำพูดคำจาใดนะครับผมนะฮะที่มันพูดแบบเพี้ยนๆไปบ้างนะครับผมนะก็คงจะเข้าใจแล้วแหละว่าคือกูง่วงนอนนะครับผมนะน้องๆช่วงนี้ผมนะรู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยแสนจะอบอุ่นนะครับผมนะทุยแสนที่จะปกเปียกนะครับผมนะเพราะว่าฝนมันตกบ่อยนั่นเองนะครับผมนะฮะประเทศไหนเมืองไหนนะครับผมนะหรือว่าจังหวัดไหนที่คุณผู้ชมนั้นอยู่ฝนตกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับผมนะฮะโอเคแล้วนอกเรื่องมาเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือขออนุญาตนะครับผมนะฮะไปสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะสุ่มผลยามดึกดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะคุณผู้ชมมาแมนชั่นอยู่ไหนว่านะครับผมนะฮะช่วงนี้คือไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับผมนะก็หนีไปเล่นเกมอะไรนะไอเกมโถส้วมนะครับผมนะครับผมนะฮะก็เป็นเกมแนวกระแสนะครับผมนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เล่นสนุกดีนะครับผมนะช่วงนี้ก็เลยหนีคุณผู้ชมนั้นไปเล่นทางด้านของโถส้วมนะครับผมนะน้อง ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันจะน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับ Blox Fruits ของเรานะครับผมนะสำหรับช่วงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะสุ่มได้ผลโอ้ ผลกิโลอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะครับผมนะดูซิว่าเก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้เฉยเลยคุณผู้ชมโอเคไม่รอช้าแล้วกันนะผมนะสำหรับการสปอยนะครับผมนะฮะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะดูซิว่าในคลิปนี้มีอะไรไปกันเลยนะครับไปโอเคนะครับผมนะเราก็ตัดฉากมากันที่หน้าทวิตกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเรามาอยู่กับชายผู้หนึ่งนะครับผมนะที่อ้างตัวว่ามีอะไรนะ sneak peek นะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของ teaser นะครับผมนะที่เป็นอัปเดต 20 นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยขออนุญาตแปลกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะโอเคหลังจากแปลเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะพี่แนะนำว่าฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับผมนะฮะหมายความว่าเวลาเราฟังหูฟังเนี่ยเราก็ถอดหูฟังข้างซ้ายทิ้งไว้แล้วก็เสียบหูฟังข้างขวาเลยครับผมนะทุยไม่ใช่อันนั้นมันฟังข้างเดียวนะครับผมนะฮะหมายความว่านะครับผมนะใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะผมนะฮะแนะนำว่าให้ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับผมนะเชื่อได้นะครับผมนะแต่อย่าเชื่อสนิทใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่แน่ใจว่าข่าวสารข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันเที่ยงแท้ขนาดไหนนะครับผมนะพี่ก็ไม่กล้าพูดว่ามันเป็นของจริง 100% คุณผู้ชมเนี่ยก็ลองดูเอาก็แล้วกันนะครับผมนะว่ามันจริงหรือหลอกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าซีเรสนะครับผมนะเพิ่งโพสต์เกี่ยวกับตัวอย่างวิดีโอ Blox Fruits ล่าสุดของเขาไปนะครับผมนะเป็นทางด้านของ Gravity Ken หรือว่าดาบ Gravity นั่นเองนะครับผมนะน้องๆฉันคิดว่านะครับผมนะการอัปเดตจะเปิดตัวในวันฮาโลวีนนะครับผมนะเนื่องจากฝนตกและเกมดูเหมือนทีมมืดก็หมายความว่านะครับผมนะท้องฟ้าอันมืดมนมาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายนั่นเองนะครับมันเป็นฝนและความมืดแบบเดียวกันในการแอบดูเอโรวัฒนาทานทุยเอโรวันอาทานนะครับผมนะคืออะไรวะกูก็ไม่รู้นะครับผมนะน้องๆสรุปเลยก็แล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวอย่างวิดีโอกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะไปกันเลยครับ หลังจากที่เรารับชมไปแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะว่ามันจริงหรือหลอกหรือว่าโดนจกตาจกตูดนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมนะพี่มองว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมนะกับการที่มีฝนตกแล้วก็มีบรรยากาศที่อึมครึมเหมือนฝนจะตกแล้วก็ฟ้ามืดๆนะครับผมนะฮะอาจจะมาในช่วงของวันฮาโลวีนก็เป็นไปได้นะครับผมนะน้องๆส่วนเรื่องของ skill ดาบที่ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยพี่ก็มองว่าเฮ้ยมันก็เห็นด้วยนะครับผมนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการ spoil มาด้วยนะครับผมนะเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ดาบนู่นนี่นั่นนะครับผมนะก็มีทางด้านของ Gravity Ken ติดมาด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมถ้าหลังจากอัปเดตมาแล้วนะครับผมนะฮะ skill เหมือนในคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าโอ้โห มึงทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยนะครับผมนะจากดาบที่มันไม่มีบทบาทเลยเกมนี้เลยแต่ว่าดู skill ฮะโคตรเท่เลยนะคุณผู้ชมมาบอกเลยผมนะส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะลองใช้สักครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะน้องๆสรุปโดยรวมแล้วนะครับผมนะคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะมีฝนตกด้วยโปรยปลายนะครับผมนะฮะมองว่ามันก็เข้ากับธีมฮาโลวีนพอดีเลยนะครับผมนะฮะมากับบรรยากาศที่อึมครึมเหมือนแบบว่าฝนตกแล้วก็แบบโอ้โหน่ากลัวนะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะส่วนตัวพี่มองว่าก็ถ้ามันเป็นอย่างที่คลิปวิดีโอนี้ก็ดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะกับ skill ดาบแบบใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมมีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมหรือว่าในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่หลอกนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ของพี่เนี่ยเป็นสาระความรู้ก็แล้วกันนะครับผมนะเป็นสาระบันเทิงฟังหูไว้หูก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะตาจะเป็นแพนด้าอยู่แล้วกูเนี่ยนะครับผมนะนอนดึกทุกวันเลยโอเคงั้นพี่ขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมนะทุกคนครับไปครับผมบ๊ายบาย
So you're still thinking.